สวัสดีค่ะ ค่ะ ชื่อสาธิมานะคะ ก็ชื่อเล่นชื่อสาค่ะ วันนี้นะคะจะมาพาเพื่อนๆเรียนรู้ในเรื่องของการทำการตลาดออนไลน์แบบวิธีฟรีกันนะคะ ก็ในส่วนของการทำการตลาดออนไลน์แบบวิธีฟรีนะคะ ก็มีช่องทางการทำได้หลายแพลตฟอร์มนะคะหนึ่งเลยจะมี Facebook นะคะ สอง มี ไลน์ สาม Instagram นะคะ สี่ Twitter ห้า คนรู้จักนะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะสาจะมาพูดถึงในเรื่องของ Facebook นะคะว่าเราทำการตลาดออนไลน์แบบฟรีใน Facebook ได้อย่างไรบ้างนะคะ ตอนนี้เรามารู้ในเรื่องของการเตรียมความพร้อมหรือว่าปรับพื้นฐานในเรื่องของการสร้างข้อมูลหรือว่าเตรียมพร้อมใน Facebook กันนะคะหนึ่งนะคะโปรไฟล์นะคะโปรไฟล์ Facebook นะคะเพื่อนๆก็คงจะเล่น Facebook กันทุกคนเนาะโปรไฟล์ Facebook ของเรานะคะควรจะเป็นหน้าของเรานะคะแล้วก็ชื่อนะคะชื่อก็ควรจะเป็นชื่อจริงนามสกุลจริงนะคะจะเป็นภาษาไทยหรือเป็นภาษาอังกฤษก็ได้นะคะค่ะส่วนปกนะคะส่วนเป็นหน้าปกนะคะก็อยากจะให้เป็นในลักษณะเป็นเชิงบวกนะคะสวยงามหรือว่าจะเป็นกิจกรรมการทำงานของเราก็ได้นะคะค่ะแล้วก็ Facebook นะคะที่เราจะสามารถทำวิธีฟรีได้นะคะเราจะต้องมีเพื่อนในเฟซนะคะอย่างน้อยๆนะคะห้าร้อยคนนะคะเพื่อนๆหลายคนนะคะที่เพิ่งเริ่มเรียนรู้แล้วก็เพิ่งเริ่มจะมาทำงานตรงนี้นะคะอาจจะไม่ได้มีเพื่อนเยอะนะคะเราก็จะมาเรียนรู้เรื่องการเพิ่มเพื่อนก่อนนะคะวิธีการเลือกเพื่อนนะคะว่าเราจะเลือกเพื่อนแบบไหนควรจะเลือกเพื่อนยังไงลักษณะแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวตรงนี้นะคะจะจะมาพาทำในเรื่องของการเลือกเพื่อนแล้วก็เพิ่มเพื่อนเพิ่มกลุ่มกันในเฟซเลยนะคะเอาละค่ะตรงนี้เราก็มาเริ่มกันเลยนะคะค่ะก็จะมีในส่วนของการเพิ่มเพื่อนนะคะให้เราเข้ามาในเฟซของเรานะคะแล้วเราก็เลื่อนขึ้นตามฟีดของเราเลยนะคะจะสังเกตเห็นว่าทาง Facebook นะคะก็จะเสนอเพื่อนใหม่มาให้เรานะคะเพื่อนใหม่ตรงนี้ค่ะเราดูเราอยากรู้ใช่ไหมคะว่าเขาเล่นเฟซเป็นประจำไหมเขาอายุประมาณเท่าไหร่เขาใช้ชีวิตกิจวัตรประจำวันอยู่ที่ไหนให้เราคลิกเข้าไปดูในโปรไฟล์นะคะเราก็เลื่อนดูนะคะโอเคเลยนะคะอย่างคนนี้นะคะมีเพื่อน สามพันสามร้อยสิบสี่ คนนะคะเขาอยู่ต่างประเทศนะคะมีการโพสต์เฟซตลอดเวลานะคะมีความเคลื่อนไหวชอบแต่งตัวแล้วก็อ่าแล้วก็ในเรื่องของการท่องเที่ยวและสไตล์เขาก็มีนะคะนี่เราก็สามารถเพิ่มเพื่อนนะคะนี่ค่ะให้เราเลือกเพื่อนแบบนี้นะคะอันนี้คือเราเพิ่มเพิ่มเพื่อนไปแล้วนะคะก็ให้ทำแบบนี้นะคะวันละห้าคนนะคะถ้าเราจะไม่เลือกเพื่อนแบบนี้ให้เราไปดูนะคะว่า ในเพื่อนๆของเราที่อยู่ในเฟซนะคะ ที่เขาโพสต์มาแบบนี้นะคะ เขาจะมีเพื่อนๆคอมเมนต์อยู่ข้างล่างนะคะ เราเข้าไปดูตรงคอมเมนต์เพื่อนนะคะ แล้วเราก็คลิกเข้าไปดูที่โปรไฟล์เลยว่า เพื่อนของเพื่อนเราคนนี้นะคะ เขาอยู่ที่ไหนใช้ชีวิตประจำวันยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะคะ อย่างคนนี้ก็น่าสนใจนะคะ แต่ว่าถ้าเราไม่สนใจคนนี้เราสามารถดูเพื่อนของเขาที่คอมเมนต์ได้อีกทีหนึ่งนะคะ เพื่อนของเพื่อนลึกลงไปเรื่อยๆ อยู่ที่เราจะเลือกคนไหนนะคะ เราก็คลิกเข้าไปดูเหมือนเดิมเลยนะคะ อย่างคนนี้น่าสนใจมากนะคะ คนนี้นะคะ อ่า แต่คนนี้เป็นผู้ชายเนาะ อันนี้ถ้าหากว่าเราไม่อยากได้เราก็ยังไม่เพิ่มนะคะ เราก็กลับไปที่เดิมนะคะ อันนี้คือการเพิ่มเพื่อนนะคะ ให้เพื่อนๆทำนะคะ วันละห้าคนนะคะ วันละห้าคนนะคะ สามสิบวันก็จะเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบคนนะคะ ก็จะมีเพื่อนเดือนหนึ่งนะคะ เพิ่มมาเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบคนนะคะ อย่าทำเร็ว แล้วก็อย่าทำเยอะเกินไปนะคะ เดี๋ยวเฟซจะโดนบล็อกนะคะ ค่อยๆขยับทีละหน่อยตามสเต็ปนะคะ ส่วนการเพิ่มกลุ่มนะคะ เราจะมาเพิ่มกลุ่มเอาไว้เพื่อที่เราจะทำวิธีฟรีด้วยนะคะ การเพิ่มกลุ่มใน Facebook นะคะ ให้เรามาที่แว่นขยาย แว่นขยายตรงนี้นะคะ ให้เราเขียนกลุ่มที่เราอยากเข้านะคะ สมมติว่าสาจะขอเข้ากลุ่ม ขายอาหารนะคะ อ่าไปที่กลุ่มขายอาหาร หนึ่งพัน บาทแล้วกันเนาะราคานั้นหน่อย แล้วเราก็จิ้มไปค้นหา อ่า มันจะขึ้นมานะคะ กลุ่มขายอาหารสินค้าเพื่อสุขภาพสมุนไพรอาหารและขนมต่างๆพวกนี้นะคะ เราก็เลือกกลุ่มแล้วเราก็จิ้มเข้าไป นะคะ มันจะขึ้นมาแบบนี้ค่ะ อ่า แล้วเราก็ จิ้มเข้าขอร่วมกลุ่มได้นะคะ อืม ทำแบบนี้นะคะ หรือเราจะดูขอเข้ากลุ่มอันนี้ก็ได้ค่ะ ขอเข้ากลุ่ม ขายรถยนต์นะคะ กลุ่มขายรถยนต์ ป้ายแดงแล้วกันเนาะ อ่า นี่ค่ะ เราก็ลองคลิกเข้าไปนะคะ แล้วเราก็ขอเพิ่มกลุ่ม เขาจะถามเรานะคะว่าเฟซนี้ใช่ไหมที่อยากเข้าร่วมกลุ่มนะคะ เราก็ จิ้มไปว่าขอเข้าร่วมกลุ่ม แอดมินก็จะถามเราว่าคุณต้องการซื้อหรือขายรถยนต์ใช่ไหม เราก็จะตอบไปว่าชอบรถยนต์ แล้วก็ส่ง แบบนี้ค่ะ ให้เราทำแบบนี้นะคะ แล้วก็แอดมินก็จะรับเราเป็นเพื่อนเองนะคะ ทำวันละห้ากลุ่มนะคะ เออ เดือนหนึ่งเราก็จะได้หนึ่งร้อยห้าสิบกลุ่มนะคะ ตามนี้เลยนะคะ อันนี้ก็คือเป็นวิธีพื้นฐานนะคะ ที่เราเพิ่มกลุ่มเพิ่มเพื่อนนะคะ แล้วก็ อีกนิดนึงก็คือการเพิ่มเพื่อนนะคะให้เราเลือกเพื่อนที่มีอายุเยอะหน่อยนะคะสามสิบห้าขึ้นไปนะคะเด็กๆหรือว่าเด็กสก๊อยเด็กแว้นอะไรเงี้ยค่ะมันไม่ต้องไปเพิ่มเพื่อนเขาเนาะค่ะเพราะว่าเราขายสินค้าในแบรนด์ระดับบนนะคะจะเป็นผู้ใหญ่ที่เขาเอ่อรักสวยรักงามหรือว่าต้องการดูแลคุณภาพ ต้องการดูแลสุขภาพจริงๆเขาจะสนใจสินค้าที่เราขายนะคะการโพสต์นะคะเราจะโพสต์ยังไงให้น่าสนใจน่าติดตามหรือโพสต์อะไรให้คนที่เป็นเพื่อนในเฟซเราชอบเรานะคะ ความความความที่เขาชอบเราไม่จำเป็นว่าเราต้องสวยต้องหล่อนะคะเขาชอบเขาชอบในแบบตัวตนของเรานะคะให้เราโพสต์หลักๆเลยนะคะก็คือโพสต์ในเรื่องบวกบวกให้กำลังใจนะคะแล้วก็สาระน่ารู้สั้นๆนะคะ ให้เราเว้นจังหวะเว้นเวลาเอานะคะแล้วก็จะเรื่องกิจวัตรประจำวันหรือว่าการใช้ชีวิตส่วนตัวของเราว่าเราทานอาหารไหมเราไปเที่ยวไหนไหมหรือ สาระน่ารู้สั้นๆแล้วก็ในเรื่องของการโพสต์ขายของไม่ต้องถี่นะคะให้เราโพสต์ขายของแค่ครั้งเดียวนะคะในช่วงประมาณสองทุ่มนะคะ จะเป็นเวลาที่เหมาะมากนะคะค่ะ การโพสต์นะคะก็จะมีนะคะอย่างช่วงอย่างช่วงเช้านะคะอย่างของสานะคะ อืมช่วงเช้านะคะสาก็จะมีกิจกรรมนะคะช่วงสายๆก็จะมีกิจกรรมในเรื่องของการปลูกต้นไม้นะคะก็จะเป็นในเรื่องการของการเตรียมดินนะคะไว้ปลูกต้นไม้อันนี้คือเป็นกิจกรรมยามว่างในช่วงโควิดนะคะที่เราสามารถที่จะทำเสริมกับ งานที่เราทำอยู่ได้นะคะแล้วก็เรื่องอาหารเนาะอย่างวันนี้นะคะเราก็นำเสนอในเรื่องของยำหมูยอเนาะก็ตรงนี้ก็คือจะเป็นตัวตนของเรากิจวัตรประจำวันที่เราทำนะคะ อ่าแล้วก็จะมีอ่าเรื่องเพลงขึ้นมานิดหน่อยเนาะแล้วก็อ่าอันนี้ก็จะเกี่ยวกับเรื่องงานก็มีนะคะสังเกตว่าวันนี้นะคะจะยังไม่มี ยังไม่มีเรื่องของการขายของเพราะว่ายังไม่ถึงเวลาจะเป็นช่วงมืดๆหน่อยประมาณสองทุ่มหรือสามทุ่มนะคะสาจะโพสต์ขายของนะคะค่ะตรงนี้นะคะก็จะโพสต์ในเรื่องผลลัพธ์ผลลัพธ์ที่เราทำงานและเรามีรายได้เกิดขึ้นมาเราอยากได้อะไรเราอยากจะซื้ออะไรให้เป็นของขวัญตัวเองสักชิ้นหนึ่งอะไรค่ะก็จะมีเรื่องของการโพสต์ในเรื่องของ ผลลัพธ์ของเรานะคะอันนี้ก็คือมาเลือกซื้อโทรศัพท์เนาะค่ะ <coughs> ลักษณะประมาณนี้เลยนะคะ อ่า ส่วนเรื่องของการโพสต์นะคะอย่างช่วงเวลานี้นะคะก็ประมาณหกโมงกว่าๆนะคะเดี๋ยวสาจะโพสต์ให้ดูนะคะว่าเราจะโพสต์ขายของนะคะเราจะโพสต์ประมาณไหนโพสต์แบบไหนนะคะก่อนอื่นที่เราจะโพสต์ขายของค่ะเราจะมีคอนเทนต์คอนเทนต์ก็คือมันจะมีช่องทางการติดต่อแล้วก็สรรพคุณของสินค้าที่เราโพสต์นั้นนะคะ ทุกคนนะคะก็น่าจะเตรียมพร้อมในเรื่องของคอนเทนต์แล้วก็ช่องทางการติดต่อนะคะจากที่ที่ปรึกษาได้ส่งให้แล้วนะคะเราจะเอาไปเก็บไว้ใน โน้ตโน้ตที่อยู่ในเครื่องก็คือตรงนี้นะคะ อ่าอย่างตรงนี้นะคะสาก็จะขายในตัวของ เอ โฟร์ นะคะ เอ โฟร์ เป็นผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับ วัยทองหรือว่า ปัญหาสุขภาพของผู้หญิงเรานะคะเรื่องตกขาวปวดท้องประจำเดือนหรือว่าผิวพรรณหมองคล้ำหงุดหงิดอะไรเงี้ยค่ะก็จะมีในส่วนนี้นะคะแล้วก็สาก็จะมาที่ เฟซนะคะ นี่ค่ะก็จะการโพสต์กิจประจำวันเลยนะคะที่คุณกำลังคิดอะไรอยู่นะคะให้เราแตะไปที่รูปภาพเนาะแล้วเราก็ไปเลือกเลือกรูป เอ โฟร์ ที่เราต้องการนะคะ พวกรูปพวกนี้มันจะอยู่ในคลังภาพของเราอยู่แล้วนะคะเราก็เลือกเอาที่เราอยากได้ได้เลยนะคะ สักสองสามภาพ อ่านะคะประมาณนี้นะคะเราใส่รูปเสร็จแล้วใช่ไหมคะเราก็วาง อ่าวางของคอนเทนต์นะคะคอนเทนต์นะคะสังเกตดูนะคะว่าจะมีสรรพคุณนะคะว่าช่วยในเรื่องอะไรบ้างมีอย.นะคะ อ่าแล้วก็มีช่องทางการติดต่อเรานะคะก็คือมีลิงก์ไลน์ของร้านสานะเองนะคะ ค่ะตอนนี้เราก็โพสต์ไปเลยนะคะโอเค อ่านี่คือการโพสต์เฟซนะคะ โอเคค่ะก็เป็นการโพสต์ประมาณนี้เลยนะคะค่ะขั้นตอนต่อไปในเรื่องของการเตรียมพร้อมนะคะเราก็จะมาทำในส่วนของการโพสต์เพจนะคะเพื่อนๆน่าจะมีเพจกันแล้วเนาะก็ได้เลือกในในส่วนของการได้เรียนรู้เรื่องการทำเพจกันแล้วใช่ไหมคะค่ะเพจร้านค้าของเรานะคะถ้าหากว่าเราเพิ่งเริ่มทำเพจนะคะให้เรานะคะอย่าเพิ่งโพสต์ขายของหรือว่าอย่าเพิ่งโพสต์ในเรื่องของการ แพ็คของอะไรเยอะแยะมากมายจนดูเวอร์วังอลังการนะคะให้เราโพสต์สาระน่ารู้ไปวันละ หนึ่งถึงสอง ครั้งนะคะแล้วก็ในส่วนของการเตรียมพร้อมอีกอย่างหนึ่งคือให้เพื่อนๆนะคะถ่ายรูปกับสินค้าเอาไว้นะคะแต่งตัวสวยๆนะคะถ่ายรูปกับสินค้าที่เราต้องการจะขายชิ้นนั้นนะคะถ่ายรูปไว้เพื่อที่จะทำเพจของเราให้ดูสวยงามครบนะคะแล้วก็ลองปรึกษาลองถามที่ปรึกษาดูนะคะว่าเราควรจะถ่ายรูปแบบไหนเตรียมความพร้อมในเรื่องของรูปภาพที่จะใส่ในเพจยังไงอะไรนะคะเรื่องของการถ่ายรูปกับกล่องส่งของด้วยนะคะให้เราคุยกับที่ปรึกษานะคะค่ะส่วนเรื่องของการโพสต์ เพจนะคะก็จะมีวิธีการทำแบบนี้นะคะสาก็จะทำให้ดูนะ ให้เรามาที่สามขีดนะคะ มาที่สามขีดตรงนี้เราจะเห็นคำว่าเพจของคุณนะคะ ตรงธงสีธงสีส้มๆเนี่ยนะคะ ตอนนี้สาก็จะเข้ามาใน ในเพจของสานะคะ ก็คือ ชื่อร้านนะคะ สาธิมาพาสวยนะคะ ให้เรามาที่เผยแพร่นะคะ มาที่เผยแพร่นะคะ แตะที่เผยแพร่นะคะ อย่างเพจของสาเนี่ยนะคะทำมานานแล้วนะคะ แล้วก็เป็นเพจที่แข็งแรงแล้วด้วยมีการขายของส่งของเยอะแยะมากมายเลยนะคะ สาก็จะมาโชว์ผลลัพธ์ในเพจได้นะคะ ก็คือสาก็จะโชว์ผลลัพธ์ที่ลูกค้าเพิ่งสั่ง เอ โฟร์ เมื่อกี้นะคะ อ่าลูกค้าสั่ง เอ โฟร์ สามกล่องนะคะ แล้วก็ เราก็เตรียมเรื่องของการแพ็ค แพ็ค เอ โฟร์ ให้ลูกค้านะคะ อ่าเราก็จะโชว์รูปขึ้นมาอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็จะบอกว่า จัดส่ง รัวรัว ให้ ลูกค้าที่น่ารัก นะคะ ลูกค้าที่น่ารัก ทันทีนะคะ อ่าประมาณนี้นะคะ โอเคเนี่ยนะคะ ระหว่างที่เรากำลังโพสต์เพจกันอยู่นะคะ ก็มีลูกค้าโอนตังมาพอดีเลยนะคะ สองพัน บาทนะคะ อันนี้ก็คือเป็นผลลัพธ์นะคะ ในเรื่องของการทำวิธีฟรีนะคะค่ะ แบบนี้นะคะ ทันทีนะคะ ขอบคุณนะคะที่มาอุดหนุนนะคะ แล้วก็ขอบคุณนะคะ อ่าแล้วก็ใส่ลูกเล่นนิดนึงนะคะ มีหัวใจจุ๊บๆนะคะ แล้วเราก็แชร์นะคะ แชร์แล้วมันจะมีข้างล่างคำว่าแชร์อีกนะคะ นะคะ ก็จะขึ้นมาในหน้าเพจของเรานะคะ นี่ค่ะ อย่างเช่นการโพสต์เพจต่างๆมาของสาจะมีในเรื่องของการส่งของมี อ่าเยอะแยะมากมายเลยนะคะ แต่ของเราที่เพจเราเพิ่งเริ่มนะคะ ให้เราโพสต์สาระน่ารู้ แล้วก็ของสวยๆงามๆไปแค่วันละ หนึ่งถึงสอง หนึ่งถึงสองโพสต์ก็พอนะคะ อย่าเพิ่งทำอะไรเยอะนะคะ รอให้เพจของเราแข็งแรงแล้วก็สมบูรณ์ก่อนนะคะ ค่ะ การโพสต์ เพจก็จะประมาณนี้นะคะ ก็อันนี้คือการเตรียม อ่า ก็เรียกว่าเตรียมพร้อมนะคะ ในส่วนต่างๆที่เราจะมาทำงานกันในคลิปถัดไปนะคะ ส่วนวันนี้นะคะก็ประมาณนี้เลยนะคะ แล้วเราไม่เข้าใจให้เราดูย้อนไปดูซ้ำใหม่ทีหนึ่งนะคะ อันไหนที่เราคิดว่าเรายังดูแล้วเราไม่เข้าใจให้เราจดเอาไว้ แล้วก็ไปถามที่ปรึกษาได้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็แค่นี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ